คุณภาพนะคะ
ความสร้างสรรค์นะคะ
การสื่อสารนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันชื่อครูวิภานะคะ เป็นครูสอนภาษาไทยที่ศูนย์ภาษา Aii ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรภาษาไทยเป็นภาษาที่สองของศูนย์ภาษา Aii ค่ะ
หากินเกาะกลุ่มกันแปลว่าอะไรหากินเกาะกลุ่มสิงโตจะจับวัวกินแปลว่าอะไรรู้ไหม อ่า โกบนกบาโกสี
สาเหตุหลักที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เลือกเรียนภาษาไทย เพราะมองเห็นว่าเป็นโอกาสในการทำงาน บริษัทไทยหลายแห่งตั้งแต่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไปจนถึงสำนักงานกฎหมาย ได้มีการลงทุนในกัมพูชาและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับคนที่สามารถใช้ภาษาไทย เพราะบริษัทเหล่านั้นล้วนมองหาคนที่สามารถใช้ภาษาไทยได้ ในฐานะหนึ่งในสถาบันภาษาต่างประเทศชั้นนำในประเทศกัมพูชา ศูนย์ภาษา Aii ได้ตอบสนองความต้องการของนักเรียน นักศึกษาชาวกัมพูชา และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกฝน ทักษะในตลาดการงาน นี่คือเหตุผลที่ศูนย์ภาษา Aii เปิดตัวภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง หรือเรียกสั้นๆว่า TSL ในปี สองพันสิบเก้า
อ่าเก่งมาก
หนูเรียนภาษาไทยเพราะว่าหนูอยากไปเรียนที่ประเทศไทยค่ะ
หนูเรียนภาษาไทยเพราะว่าหนูอยากทำธุรกิจกับคนไทยนะคะ
หนูเรียนภาษาไทยเพราะว่าหนูอยากไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ
ทุกท่านสามารถลงทะเบียนเรียนหลักสูตรภาษาไทยได้ที่ศูนย์ภาษา Aii ทุกสาขา ทั้งแบบเต็มเวลาและนอกเวลาที่มี หก ระดับการศึกษา แต่ละระดับใช้เวลา สิบ สัปดาห์และ ห้า วันต่อสัปดาห์
ผมรู้สึกสนุกสนานมากที่ได้เรียนภาษาไทยที่ศูนย์ภาษา Aii ครับ ถ้าทุกคนสนใจสามารถมาเรียนกับผมที่นี่ได้นะครับ